น้องโมเดลเล่นแทมโพลีนครั้งแรกโดด ดึงดึง
เอาที่โดดที่
เอาเลยโดดได้โอ้โห ไหนโดดนี่นั่งเลยโดดเอาตูดลงดึกอย่างเงี้ย
ไม่เป็นเนาะ
<laughs> เออโดดลอยเลยว่ะ โอ้โดดใหญ่ครับตอนนี้น้องโมเดลโดดใหญ่สนุกมากโอ้โหโดดสูงประมาณสามเมตรกว่า โดดสูงเลยท่วมหัวเลยเอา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  โดดได้สูงจริงๆเลย ตอนนี้น้องโมเดลกำลังกระโดดอย่างสนุกสนานเลยนะครับ โอ้โห เริ่มเหนื่อยหรือยังครับ <laughs> โดดมาไม่มีเหนื่อย โอ้มีบ้านบอลอีกนะ เอาลงมาดิลงมาสิลงมาสิ มาแล้ว มาแล้วครับผมนี่ เข้าเข้าบ้านหลังน้อยไม่ต้องถอดรองเท้าลูกมารยาทดีถอดรองเท้าเข้าบ้าน <laughs> พื้นเขาเปียกลูกพื้นเขาเปียกใส่เข้าไปเลยเอาปิดประตูบ้านด้วย ปิดประตูบ้านด้วยเอ๊ะ ปิดหรือยังเอาปิดประตู ตึม เอาโผล่หน้าต่างหน่อยมีคนมาหา เปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่าง ไหนเราโผล่หน้าสิ
เอาเปิดเปิด นี่โผล่หน้ามาทางหน้าต่างดิ ไหนน้องโมเดลโผล่หน้ามาทางหน้าต่างนี่หาหาทางนี้มาหาเพื่อนๆทางนี้ น้องโมเดลเอาเปิดใหญ่เลยหน้าต่างบานนี้ที่ลูกเนี่ยบานหน้าเนี่ย นี่บานด้านข้างอ้าวไม่เอาแล้วไปไปเล่นรถ รถไฟฟ้าอันนั้นนะ ก็ต้องขี่เองไง ก็ต้องขี่เองไงต้องเปิดสวิตช์ไง โอ้โหตอนนี้น้องโมเดลจะขี่รถไปตลาดแล้วครับผม เหยียบ เหยียบแรงๆเอาแบตไม่มีเขาไม่ได้ชาร์จแบตอะไร เขาจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวตอนเช้าเหรอครับ ตอน นี่ <laughs> โอ้โหรถเขามีเทคดิสโก้ด้วยครับผมนี่ ตอนนี้รถแห่งความบันเทิงเราได้มาถึงแล้ว ขับรถมาแจกความบันเทิงให้เพื่อนๆยามเช้า คนขับตื่นหรือยังครับ <laughs> คนขับยังไม่ตื่นเลย อ๋อ กำลังจะขับรถไปซื้อไปซื้ออะไรไปซื้อนมเหรอ <laughs> สรุปเราจะขับรถไปซื้อนมหรือซื้อขนมกิน นี่อ้าวตอนนี้ไปขึ้นม้า น้องโมเดลจะขี่ม้าจะขี่ม้าแทนแล้วนะครับผม จะขี่ม้าไปซื้อไปซื้อของ นี่ น้องโมเดลจะขี่ม้าไปไปไปเที่ยวที่ตลาด ไปขี่ม้ากุ๊บกุ๊บกุ๊บ
โยกแรง
เออค่อยๆโยกให้เป็นจังหวะนี้มาแล้วครับผม นักขี่ม้าขี่ม้าไม่สนุก สนใจแต่มอเตอร์ไซค์ <laughs> จะขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว เอาน้องโมเดลเข้าบ้านอีกแล้วครับอ๋อเข้าไปปิดประตู ปิดไม่ได้ระวังหนีบมือลูกเออจับอย่างนั้นแหละ ปิดไม่ได้มา เนี่ยจะปิดบ้านให้เขาเดี๋ยว <laughs> เอาปิดประตูบ้านจะนอนแล้วเหรอ ปิดประตูแล้ว อ๋อน้องโมเดลจะนอนแล้วครับวันนี้ปิดประตูปิดหน้าต่างเรียบร้อยโอ้โห ดูเหลือเหลือเหลือบ้านฝั่งนี้ <laughs> เปิดเปิดบ้านดีกว่ามา มานั่งชิงช้านี่ดีกว่า เออมานั่งชิงช้าดีกว่า เปิดก็สวัสดีครับก่อน
อันนี้ก็เนี่ย ยิงแค่
พูดไม่ชัดนะพูดช้าๆดิ
เดี๋ยวเล่นชิงช้าก่อนเอาเดี๋ยวจะขึ้นชิงช้าละ นี่ไงโอ้โหน้องโมเดลนั่งชิงช้าครับ
พูดจะหงายท้องแล้ว
ไม่เอาจะเอาเท้าแก่ง <laughs> เท้าไม่ถึง นี่เหรอนั่งชิงช้าแต่เช้าเลยล่ะลูกโอ้โห
สนุกไหม
อืม
ไหม
ปีนขึ้นได้
ปีนขึ้นได้ไหม ไม่ต้องถอดรองเท้าอ่ะ
โอ้โหน้องโมเดล ปีนขึ้น ม้าลื่นเองนะครับผมนี่ ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมาละ
เอ
ได้เลย
โอ้โหเก่งจริงๆนี่ขึ้นมาแล้ว ลื่นลงเขาลื่นลงไม่เป็นหรอก
เฮ้ยไม่ต้องไปนะไปไม่ได้แล้ว นั่งนั่งหันหลังนั่งเอาขาห้อย
นั่งนั่ง นั่งแล้วหันหน้ามาทางนี้
ค่อยๆกระเถิดค่อยๆกระเถิดเถิดมาเถิดมาที่ อีก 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 ปล่อยมือย่าสิปล่อยมือย่าสิ
เย้
ดีไหม
นี่
เออน้องโมเดลเพิ่งเคยเล่นม้าลื่นครั้งแรกครับไปแล้ว
ไปปะไป
สนุกเอาแล้วครับวิ่ง
อืม
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก อ้าว วิ่งไปหารถ
ไอ้ไอ้ไอ้